นะคะที่เต็นท์ขาวตลาดเช้าซึ่งจะเปิดตั้งแต่ตีห้านะคะแล้วเราจะเก็บร้านไม่เกินแปดโมงครึ่งในตอนเช้านะคะคุณลูกค้าค่ะที่ร้านจะอย่างที่เคยแจ้งไว้ว่าเราขายส่ง นะคะเราขายส่งแต่ตอนนี้เป็นการเอาสินค้านะคะที่เรามีหลังจากเจอช่วงโควิดนะคะสินค้าที่เรามีระบายกันออกช้าระบายกันออกน้อยจากที่เราเคยขายส่งแล้ว ตลาดเปลี่ยนไปนะคะก็เลยต้องเอามาเทค่ะเอามาขายนะคะในราคาต่ำกว่าทุนเพื่อจะเอ่อตามนั้นเลยนะคะคุณลูกค้าอันนี้เป็นบรรยากาศนะในตอนเช้าที่มีลูกค้าเข้ามาซื้อนะคะมี หลายแบบมากมีหลายรุ่นมีหลายอย่างนะคะคุณลูกค้าถ้าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจ นะคะขายส่งเข้ามาได้เลยนะคะที่เต็นท์ณตลาดเช้านะคะสอบถามมาได้นะคะว่าเต็นท์อยู่ตรงไหนเพราะว่าเราขายส่ง นะแล้วอย่างที่แจ้งอีกครั้งหนึ่งช่วงนี้เป็นช่วงเทสินค้าเป็นช่วงระบายสินค้าเป็นช่วงนำสินค้าออกค่ะนะคะถ้าคุณลูกค้าที่ขายส่งท่านไหนสนใจนะคะสอบถามมาได้ค่ะศูนย์เก้า
เต็มประมาณนะลูก
เบอร์ฉันเบอร์อะไรวะ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์ เก้า หนึ่งห้า
เก้า
หก สอง เก้า สอง เก้า สาม หลังจากที่ไม่ได้คุยเบอร์โทรศัพท์ตัวเองมานานนะคะก็เลยค่อนข้างจะจำได้บ้างจำไม่ได้บ้างถ้าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามทักทายกันมาได้เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันนะคะว่าในร้านเป็นอย่างไรบ้างในช่วงเช้าๆของตลาดตอนนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะอันนี้เป็นแบบที่เรานะคะจัดโปรโมชั่นกันอยู่ค่ะคุณลูกค้านี่
เบิร์นได้นะคะ
นะคะแต่ละรุ่นแต่ละแบบที่เรามีอยู่ตอนนี้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนนะนี่ มาที่ร้านก็จะเจองานลูกไม้แบบนี้ซึ่งเรานะคะขายเซลล์อยู่ค่ะหนึ่งนะนี่เลย นี่ค่ะ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ
ฟ้าฟ้าฉลุที่เมื่อกี้ อยู่นี่ยาอยู่นี่
มาที่เต็นท์ขาวได้เลยค่ะ
ฟ้าฟ้าหนึ่งอีกคะ
คุณลูกค้ามาที่เต็นท์ขาวได้เลยตอนเช้านะคะเปิดตั้งแต่นะ คุณลูกค้า
อะไรอีกคะ สั่งได้นะคะ
อันนี้เป็นงานจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะคุณลูกค้านี่ เลือกดูได้ค่ะ
ก็หกเซตนะข้างบน ได้อีกนะ ตัวนี้เบิ้ลได้ค่ะเพิ่มอีกจริงๆนะ
ตัวนั้นตัวนั้นงานงาน ตำหนิเหรอ
อันนั้นสนิท
บางทีนิดนิดหน่อยหน่อยอะค่ะก็เลยนั่นก็เลยไล่ออก เหมือนกันค่ะคุณลูกค้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
เลือกดูได้นะคะตัวนั้นเซลล์อยู่ค่ะ เป็นเหมือนกันค่ะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเป็นช่วงไหน
ตัวใดเอ่ย
ดูบรรยากาศกันไปสักพักนะคะคุณลูกค้าว่าเรามีร้านอยู่จริงเราขายส่งอยู่จริงอันนี้คือร้านของเรานะคะที่อยู่บนตึกแต่ตอนนี้ถ่ายคลิปนะคะไม่สามารถไลฟ์สดได้ถ้าไลฟ์สดได้มันน่าจะสนุกกว่านี้นะคะแต่ตอนนี้มันทำไม่ได้ก็เลยไม่รู้ว่า
ตัวซีทูใช่ไหมคะ ตอนนั้นที่เราเอาไปชมพู ขาว ขาวตัวไหนคะ มันจบ อ๋อนึกออกแล้วหมดเกลี้ยงเลย
จะทำยังไง
ที่เป็นเปิดไหลเปิดไหลหน่อย
นะคะทำหลายรอบแล้ว stream ออกไปหลายรอบแล้วแต่ว่าอินเทอร์เน็ตไม่ ไม่รู้เห็นเป็นใจกับเรานะคะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะลองทำดูใหม่ค่ะเผื่อว่าไลฟ์สดได้เพื่อจะให้คุณลูกค้าเห็นบรรยากาศจริงๆนะคะ
อ๋อน้องเข้าใจแล้วค่ะ
เอาเป็นว่าแม่ค้ารายงานตัวจริงว่าแม่ค้าขายส่งจริงมีงานมีหน้าร้านอยู่จริงให้กับคุณลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาได้เห็นนะคะว่าแม่ค้าทำงานจริงเดี๋ยวจะลองไป stream ดูอีกรอบหนึ่งนะคะว่าไลฟ์สดได้ไหมถ้าไลฟ์สดได้เผื่ออาจจะเปิดรับออเดอร์นะคะหน้าไลฟ์เลยสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ
อันนี้เป็นเนส เราหมดไอ้เสื้ออะไรอย่างหมด
สวัสดี